อย่าลืมกดติดตามน้องจ๊ะจ๋าตรงปุ่มสีแดงนี้ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของน้องจ๊ะจ๋าค่ะ ไปดูสิตุ๊กตาเลี่ยราดไปหมดเลย เดี๋ยวเราช่วยแม่จัดในบ้านดีกว่า เห็นไหมเนี่ยตรงนี้ แต่มันจะตั้งอยู่ตรงนี้นะ แม่
จ๊ะจ๋า
คะ
เป็นไรอ่ะอุ้ยอยู่ดีๆไฟน้องจ๊ะจ๋าอยู่ไหน
อยู่นี่
อุ้ยอยู่ดีๆไฟก็ดับเนี่ย
โอ้ยแสบตา
กลัวไหม เอามาเอาแม่ไฟฉายให้เอาไฟฉายไป
ไม่ดูไม่ดูใช่ไหม
เอาไฟฉายไปนะทำอะไรอยู่เหรอคะ เลี้ยงตุ๊กตาเหรอ
พี่ต่ายยังอยู่ตรงนี้แต่นี่ก็ยังอยู่ตรง
ไหน อุ้ยหนูทำอะไรนะ หนูเลี้ยงตุ๊กตาเหรอ อันนี้โอ้พี่แบรี่ ยังอยู่ที่เดิม
เจ้าหญิง
เจ้าหญิงก็อยู่ที่เดิม
เจ้าหญิงของตัวอยู่ที่เดิม
เจ้าหญิงก็อยู่ที่เดิมนะ
เอลซ่าก็ยังอยู่
เอลซ่าก็อยู่ที่เดิม ตรงนี้ไม่มีใครอยู่ โอ้พี่กระต่ายก็อยู่ที่เดิม ฮะ อุ้ยอยู่ที่เดิมกันหมดเลยนะนี่ห้องครัวจ๊ะจ๋าใช่ไหมคะเนี่ย
นี่ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ย
มันผีเลย
เฮ้ยอุ้ย
แม่เมื่อกี้ตัวอะไรแม่เห็นไหม
แม่เห็นตัวอะไรก็ไม่รู้หน้าขาวๆเดี๋ยวเราส่องดูอีกทีหนึ่งดีไหม อุ๊ย ก็ไม่มีอะไรนี่ อุ๊ยหรือว่าเราตาฝาดนะ ก็ไม่เห็นมีตัวอะไรนี่ ตะกี้ไม่เห็นน่ะ ตัวสี ขาวๆอ่ะ ว้ายอะไรกันเนี่ย น้องจ๊ะจ๋าไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวไฟก็คงมาแล้วล่ะไม่รู้มันเป็นอะไรไฟดับไปเนี่ย
แม่ตัวอะไรอ่ะ
ว้ายจ๊ะจ๋าเป็นผีหลอกเอ๊ะตะกี้แม่เหมือนแม่จะเห็นนะตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะหน้าขาวๆอ่ะนะเอ๊ะ มันอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย จ๊ะจ๋าเห็นหรือเปล่าคะ มันทำไมมืดๆนะเนี่ย เจออีกแล้วจ๊ะจ๋าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแสดงว่า บ้านเรามีผีแล้วเนี่ยโอ๊ย โอ๊ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ๊ะจ๋ามานี่มานี่เร็ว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 เฮ้ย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  อุ้ยหายไปไหนแล้วเนี่ย ตะกี้มันก็ยังอยู่ตรงนี้นี่ จ๊ะจ๋า เห็นหรือเปล่าเหมือนที่แม่เห็นไหม จ๊ะจ๋าไม่เห็นอุ้ยเห็นไหม เห็นเหรออุ้ย ตัวอะไรอ่ะโอ้ยเมื่อไหร่ไฟจะมาสักทีนะเนี่ย น่ากลัวจริงๆเลย โอ้ย นี่มันห้อง ตุ๊กตาของจ๊ะจ๋าเหรอเนี่ย เฮ้ยหรือว่าในห้องนี้จะมีผี โอ้ย น้องจ๊ะจ๋าไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวแม่ไปซ่อมไฟก่อนนะคะ บ้านเราชักจะมีอะไรแปลกๆนะ ตะกี้แม่ก็เห็นตัวอะไรก็ไม่รู้ว่าหน้าขาวๆอ่ะ โอ้ยไม่ต้องกลัวนะนั่งอยู่กับที่นะเดี๋ยวแม่ไปซ่อมไฟก่อนนะคะ โอ้ไฟมาแล้ว เอ๊ะแล้วน้องจ๊ะจ๋าอยู่ไหนเนี่ยตุ๊กตาก็อยู่ตรงนี้ อ๋อจ๊ะจ๋าอยู่ตรงนั้นเอง เอ๊ะจ๊ะจ๋า อะไรอยู่หลังหนูอะ อุ้ยไฟดับอีกแล้ว จ๊ะจ๋าระวังให้ดีนะ ระวังนะคะไม่รู้มันจะมี ตัวอะไรอีกบ้างนะ อุ้ย มีตรงนี้อีกหนึ่งตัว โอ้ตุ๊กตาผี